สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกคนคลิปนี้คือดวงความรักของคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนที่ความรักของชาวสิงห์จะถูกทดสอบด้วย อีโก้ และคำถามที่อยู่ลึกมากในใจคือคุณกำลังรักหรือคุณกำลังรอการยอมรับจากใครสักคนหลายคนจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องเป็นฝ่ายพยายามทำไมเราต้องเป็นฝ่ายเข้มแข็งทั้งที่หัวใจจริงๆอยากได้รับการโอบอุ้มเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ฟังคลิปนี้ให้จบเพราะเดือนนี้ดวงดาวไม่ได้สอนให้คุณยอมแพ้แต่สอนให้คุณถอดเกราะออกเพื่อรักอย่างไม่โดดเดี่ยวค่ะภาพรวมความรักของราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คือความคาดหวังที่ต้องถูกมองเห็นชาวสิงห์เป็นราศีที่รักด้วยหัวใจใหญ่ให้เต็มที่ปกป้องและพร้อมยืนหยัดเพื่อคนรักแต่ลึกๆคุณต้องการการยอมรับต้องการคำชื่นชมและต้องการความรู้สึกว่าคุณสำคัญจริงๆเดือนนี้ดวงดาวจะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าความรักไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณให้หัวใจคุณจะเริ่มเหนื่อยคุณอาจเริ่มถามว่าเราทำดีขนาดนี้ทำไมเขายังไม่เห็นดวงดาวไม่ได้บอกให้คุณเรียกร้องแต่กำลังสอนให้คุณแยกให้ออกว่าใครเห็นคุณค่าความรักของคุณจริงและใครแค่ชินกับการที่คุณอยู่ตรงนั้นเสมอค่ะคนมีคู่สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นเดือนของการลดอีโก้เพื่อรักษาหัวใจคุณกับคู่อาจมีความคาดหวังต่อกันสูงต่างคนต่างอยากให้อีกฝ่ายเข้าใจโดยไม่ต้องพูดปัญหาคือ เมื่อไม่มีใครยอมถอยความเงียบจะเข้ามาแทนที่การพูดดวงดาวเตือนว่าความรักไม่ได้แพ้เพราะใครอ่อนกว่าแต่แพ้เพราะไม่มีใครยอมฟังถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายให้มากกว่าลองพูดออกไปไม่ใช่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อให้เขารู้ว่าหัวใจคุณต้องการอะไรคนที่รักคุณจริงจะไม่มองการลดอีโก้ของคุณเป็นความอ่อนแอแต่มองเป็นความกล้าที่จะรักค่ะ คนมีแฟนสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีแฟนแต่ยังอยู่ในช่วงคบหาดูใจเดือนนี้ความรักจะหวานแต่ก็มีแรงกดดันซ่อนอยู่คุณอาจคาดหวังว่าเขาจะเห็นคุณเป็นคนพิเศษอยากได้รับการใส่ใจและการแสดงออกที่ชัดเจนแต่ถ้าอีกฝ่ายยังไม่พร้อมคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองต้องเรียกร้องต้องพิสูจน์หรือต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีค่าดวงดาวเตือนว่าอย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยเพียงเพื่อให้ใครสักคนยอมรับคุณความรักที่ใช่จะเห็นคุณค่าในตัวคุณโดยที่คุณไม่ต้องยืนสปอตไลท์ตลอดเวลาค่ะสถานะไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีสิงห์ที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนี่คือช่วงที่อีโก้กับหัวใจกำลังดึงคุณคนละทางคุณอาจรู้สึกว่าเขาสนใจเขาเข้าหาแต่ยังไม่เลือกลึกๆคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกไม่อยากเป็นคนที่ต้องรอแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่อยากเสียหน้าด้วยการถามตรงๆดวงดาวบอกว่าความชัดเจนไม่ทำให้คุณดูอ่อนแอตรงกันข้ามมันคือการให้เกียรติหัวใจตัวเองถ้าคุณต้องลดคุณค่าเพื่อให้ใครอยู่นั่นไม่ใช่รักแต่คือการแลกศักดิ์ศรีกับความหวังค่ะคนโสดสำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้เสน่ห์ของคุณชัดมากคุณดึงดูดสายตาดึงดูดความสนใจและมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งแต่คำถามคือใครกันแน่ที่มองเห็นตัวตนของคุณไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ดวงดาวอยากให้คุณสังเกตว่าใครอยู่ข้างคุณในวันที่คุณไม่ต้องเปล่งประกายคนที่ใช่จะไม่รักคุณแค่ตอนคุณโดดเด่นแต่จะอยู่ตอนที่คุณถอดเกราะ และเป็นตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ สรุปความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า คือ อย่ารักจนลืมยอมรับหัวใจตัวเอง ดวงดาวไม่ได้บอกให้คุณลดคุณค่าแต่กำลังบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเพื่อให้ใครรักความรักที่ดีจะยอมรับคุณทั้งในวันที่คุณยืนสง่า และในวันที่คุณเหนื่อยล้าถ้าคลิปนี้ตรงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์